สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปจากทางช่องฟุตบอลจีเนียสนะครับ ก็ reaction หลังเกมมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มเละ สามศูนย์ นะครับ แบบที่ต้องบอกเลยว่าผิดพลาดกันเยอะจริงๆอันดับแรกเลยนะครับ ในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่น อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ใครไม่เห็นด้วยยังไงก็กรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพแล้วกันนะ แต่ส่วนตัวผมอะผมก็บอกเลยว่าผมเข้าใจอาโมริมที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะ ที่เขาบอกว่าเขาใช้อามัดดิอาโลกับเอมเบโมเนี่ยเพราะต้องการแรงบีบแรง pressing ในแดนบนที่รวดเร็วนะทั้งคู่เอ่อก็เข้าใจในมุมนั้นนะ แต่ถ้าเราดูทั้งเกมเนี่ยเราก็จะทราบว่าอามัดดิอาโลนั้นมีส่วนร่วมกับเกมนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายแทนที่มาเทอุสกุนญ่านั้นน้อยมากถึงมากที่สุดนะครับแทบจะหายจากเกมไปตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็การเล่นของยูไนเต็ดนั้นก็ต้องบอกเลยว่าพอเป็นทางฝั่งซ้ายนะครับที่เป็นการเล่นของทางอามัดดิอาโลกับทางพาจุดดอกูนั้นก็ต้องบอกเลยว่าดอกูก็เป็นบอลที่คาดหวังอะไรมากไม่ได้เลยวันนี้ทั้งลูกการเปิดทั้งการเติมนะทั้งการแบบจะโยน cross จะอะไรข้ามไปข้ามมาไปหมดนะครับแล้วก็ข้ามอามัดไปด้วยก็คือไม่ได้เล่นร่วมกับอามัดมากเท่าไหร่นะครับอันนี้อันดับแรกก่อนในตำแหน่งของอามัดดิอาโลนะครับในตำแหน่งที่สองเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าแม่จริงๆแล้วตำแหน่งวันนี้เนี่ยที่เราขาดทางมาทิอุสคุนย่าไปอ่ะเราก็แอบหวังเหมือนกันนะจะได้เห็นบรูโน่ในแดนบนนะครับแล้วก็โอเคละอาโมริมมาทำในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนมากกว่าเยอะเลยนะครับนะในตำแหน่งของทางบรูโน่นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ฝืนเอามาซาอุยไปเล่นฝั่งวิงแบ็คขวานะให้อามัดไปเล่นวิงแบ็คขวากับเอมเบอร์โมเหมือนเดิมที่เขาเล่นกันมาหลายๆนัดแล้วเริ่มจะคุ้นกันแล้วเนี่ยนะครับจุดนี้ก็น่าจะแก้เรื่องอามัดไปได้ อันที่สองครับบรูโน่นะครับนะก็ดันบรูโน่ขึ้นมาเล่นเบอร์สิบข้างบนก็ยังพอได้นะครับวันนี้ซิตี้นั้นก็เหมือนกับค่อนข้างจะ sit back เหมือนกันถอยหลังนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ถึงขนาด pressing แบบโอ้โหสูงมากยกขึ้นมาทั้งทีมเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับนะเขาก็ค่อนข้างระมัดระวังระมัดระวังด้านหลังเยอะนะเพราะฉะนั้นการที่บรูโน่มาเล่นในช่วงท้ายแล้วก็มีพื้นที่แล้วก็สามารถต่อบอลได้เนี่ยผมก็แบบแอบเสียดายมากๆว่าอโมริมไปคิดเยอะอ่ะเราอ่ะถ้าสมมุติว่าจริงๆพยายามเล่นแบบนี้ตั้งแต่ต้นอ่ะอาจจะมีโอกาสมากกว่านี้ก็ได้นะเพราะตำแหน่งของบรูโน่เองในตำแหน่งตรงจุดนั้นเนี่ยออกบอลได้ใช่ครับแต่ว่าระยะหลังเนี่ยก็กลายเป็นการออกบอลแบบไม่คิดเลยนะครับนะเมื่อตามหลังแล้วลูกสองลูกแล้วแบบนี้นะกลายเป็นว่าบรูโน่นี่แบบมาบอลมาถึงเขาเปิดมาถึงเขาเปิดคือเปิดทันทีไม่คิดไม่ดึงไม่อะไรทั้งนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเสียของไปเยอะนะครับนะจับเขาไปยืนตัวข้างบนนะเผื่อให้ใกล้กรอบเขตโทษมากขึ้นอาจจะมีการยิงการจ่ายอะไรที่มันอันตรายกว่านี้หรืออย่างน้อยๆเชชโก้อาจจะได้บอลเปิดจากบรูโน่มากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับอันดับที่สามเลยที่ต้องพูดถึงนะอูกาเต้ถูกใช้ในนัดนี้นะครับเป็นตัวทำลายเกมแดนกลางนะครับแล้วก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับแต่ว่าเอ่อถ้าพูดถึงในเรื่องของการออกบอลนะก็จะเห็นเลยว่าความต่างนะครับนะกับคาเซมิโร่ที่เล่นมาเนี่ยอย่างน้อยๆนะคาเซมิโร่เนี่ยนะครับอาจจะพลังงานน้อยกว่าแต่การออกบอลเนี่ยนะครับในการขวางบอลทะแยงมุมซ้ายขวาเนี่ยคาเซมิโร่ทำได้ดีนะครับนะโอเคแหละมาเป็นตัวแก้เกมนะครับนะก็ยังใช้ได้แต่ว่าในอีกมุมนึงผมก็ทั้งคิดเหมือนกันว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนะครับอาจจะมีโอกาสนะได้ลงถ้าสมมติว่า เอ่ออูกาเต้โอ้อาอาโมริมเลือกอูกาเต้ก่อนนะครับก็จับคู่กับทางเมนูก็ได้ เพราะวันนี้เจ้าหนูเมนูก็ถือว่าเอาชนะการ pressing ของทางซิตี้ล็อกหลบได้สร้างโอกาสให้แบบเปิดพื้นที่ใหม่ๆได้ทำได้ดีกว่านะครับเอ่อบรูโน่ที่อยู่ตรงกลางนะครับในเรื่องการเอาบอลขึ้นหน้าพอสมควร จุดสุดท้ายที่อยากพูดถึงนะครับนัดนี้นะนั่นก็คือลุคชอผมพูดมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันในช่องฟุตบอลจีเนียสตลอดเลยว่า คือผมรู้สึกผมยังไม่มั่นใจในตัวลุคชอเลย หลังจากกลับมาในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่ากับแฟนบอลหลายๆคนเนาะว่าเขาจะเหมาะไหมน่ากับการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นนะครับทั้ง สาม ลูก สี่ ลูกที่มีจังหวะเสียประตูเนี่ยหรือเกือบเสียประตูเนี่ยนะครับนะก็จะมีลุคชอมีส่วนร่วมอยู่เสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการเบียดแพ้ทางฮาลันด์เนี่ยเราก็ว่าไม่ได้นะก็คือ physical มันต่างกันมากนะแต่จังหวะการเอ่อเขาเรียกว่ายืนตำแหน่งผิดนะการไม่ออกมาเอ่อเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายฝั่งขวามันต้องออกเนาะเขาไม่ออกอย่างเงี้ยนะก็มีปัญหานะครับก็มันเลยทำให้เราตั้งคำถามมากๆเลยนะครับกับการจัดตัวของอมริมในในในนัดนี้นะนะครับส่วนตัวผมอยากจะเห็นมาซาอุยมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยโยกโยโร่สลับมาก็ได้เพราะเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟธรรมชาตินะครับวิงแบ็คขวาก็ใช้เป็นอาร์มัดไปนะครับดันบรูโน่ขึ้นไปข้างบนแทนตำแหน่งของคุนย่าแล้วใส่เมนูกับอุกาเต้มายืนคู่กลาง เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันลงตัวแล้วก็ไม่ฝืนขนาดนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านัดหน้าถ้าเจอกับทางเชลซีนะครับแล้วทางทีมเรายังเล่นแบบนี้อยู่อมริมจะอยู่ได้อีกนานไหมนะ ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Monomax นะขอบคุณ Monomax นะครับเชียร์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับแบบเต็ม max ที่ Monomax ครับแล้วก็ฝากทุกคนไว้สุดท้ายเลยนะครับนะการเชียร์ฟุตบอลนะครับนะเน้นเลยครับดูถูกลิขสิทธิ์ดูของแท้นะครับดูของแท้เท่านั้นนะเป็นแฟนบอลอย่าทรยศวงการฟุตบอลนะครับนะเราเนี่ยต้องคิดเลยว่าเงินเนี่ยโอเค